จะตกลงที่ซุ้มประตู
สวัสดีค่ะวันนี้ผมช่องพลายทองคำนะคะวันนี้วันพระเราจะไปใส่บาตรทำบุญกันนะคะ
ที่วัดเวรุวัน เมื่อพระบรมศาสดาเสด็จเข้าไปสู่
ครับวันนี้วันพระนะครับ เราจะพาควาญสาวของเราไป
พระราชา
ทำบุญใส่บาตรในวันพระนะครับ วันนี้ครับดูการแต่งตัวของเขาครับ
ประตูพระวิหารแล้วก็
ครับ เป็นชาวกวยครับ
จึงรับสั่งให้สุมาณมาราการเข้าเฝ้าพระราชาทรงเลื่อมใสในตัวเขายิ่งนัก
สวยมากครับ สุดยอดครับดูครับยิ้มน่ารักน่ารักครับวันนี้วัน วันดีครับวันทำบุญครับ
ทรง ชมเชยยกย่องเขาในคุณ
กับวันพระนะครับแล้วเราจะไปทำบุญกันครับ
กล้าสละชีวิตเพื่อบูชาบุคคลอันทรง
ใส่บาตรวันพระเดี๋ยวเราไปติดต่อติดติดตามครับว่า
คือพระบรมศาสดา
การทำบุญใส่บาตรของเราวันนี้จะเป็นอะไร
พระราชทานช้างเป็นต้นอย่างละแปดอย่าง
ไปถึงวัดแล้วเราจะ ถ่ายทอดต่อไปอีกนะครับ
ช้างแปดอย่างพระธรรมเทศนา
ครับวันนี้วันพระเราจะไปทำบุญใส่บาตรนะครับ
ย้ำไปว่า พระองค์ได้ตรัสว่าสัญจะกัมมังกตัง
เอาบุญไปฝากนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับอย่าลืมนะครับ
ยังกตวานานุปปติ
เรา ก็ต้องทำบุญคู่กับ
ยัสสะ โตสุมโน
ทำงานไปด้วยนะครับสิ่งพวกนี้ขาดกันไม่ได้นะครับ
ปาตังปฏิเสวติ
เมื่อเรามีบุญเรา
แปลคำไทยว่าบุคคลใดได้ทำ
เมื่อเราใช้บุญเก่าไปแล้วเราต้องทำบุญใหม่สร้างเพิ่มเพื่อให้กับ
แล้วแต่ร้อนใจในภายหลัง
สะสมบุญกันไปครับ วันนี้เราไปติดรอไปติดตามที่วัดกันต่อไปนะครับ
แต่ ปราโมท ชื่นใจ
นี่ครับ ทางเข้าวัดของบ้านเราครับกำลังพัฒนา ขุดลอกหนองสระไว้ทำเป็นที่ใช้น้ำประปาหมู่บ้านนะครับ นี่กำลังขยาย ทางเข้าวัดอย่างใหญ่โตนะครับ ดูครับนี่ครับ ขยายทางเข้าวัดให้เป็นสี่เลนห้าเลนไปแล้วครับ ใหญ่มากๆครับ วัดใหม่กำลังพัฒนาครับ ใครมีจิตศรัทธาที่อยากจะร่วมแรงร่วมใจช่วยสร้างก็เรียนเชิญได้นะครับ นี่ครับดูครับสระน้ำ ทางกำลัง กำลังจะเจริญครับ วัดเพิ่งก่อตั้งมาได้ หกปีนะครับ ถึงก่อนจะถึงวัด เข้าวัด มี ศาลานี่ครับที่ลานปู่ตาครับ จำวัดนี่เป็น ของ ตอนนี้เดินทางมาถึงวัดแล้วครับกำลังจะเดินทาง เข้าไปที่ศาลา นะครับ กับควานสาวผู้หน้าบูดของเรา <laughs> วันนี้ วันนี้ไม่ได้ขายรอยยิ้มครับวันนี้ กินกับข้าวบูดครับ <laughs> ดูครับ ถึงวัดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปใส่บาตรทำบุญกันนะครับ ไปดูบริเวณข้างในศาลาของเราว่าเป็นยังไง นะครับ นานแล้วที่เราไม่ได้ถ่ายให้ เอฟ ซี ได้ดูนะครับ กับการทำบุญ วันนี้เรามาถ่ายให้ดูครับ
แล้วอ่ะ
เสร็จแล้ว
จัง
ครับการทำบุญใส่บาตรของเราก็เสร็จสิ้นลงไปแล้วครับ วันนี้วันพระวันทำบุญ ญาติโยม มากหน้าหลายตานะครับ เดี๋ยวเราจะไป ดูกับข้าวญาติโยมที่ นำมาใส่บาตรกำลังเตรียมอยู่นะครับ มีรถเข็น ไว้บริการอย่างดีนะครับ
ใจสลิกก็ได้แฮ
<laughs> นี่ครับ กำลังร่วมแรงร่วมใจกันเตรียมกับข้าวกับปลานะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
กำลังทำ ข้าว เรียกกินได้จีรถไหน
แล้วเราไปติดตามใหม่นะครับ
เอฟซีอะไรกับงามเลยยิงใส่นี่
หืม ครับหลังจากใส่บาตรเสร็จแล้ว ก็มานั่งรอพระคุณเจ้าลงมาครับพระคุณเจ้ายัง ไม่มาครับเพราะว่ายังเช้าอยู่ญาติโยมก็ยังเตรียมกับข้าวกับปลายังไม่เสร็จ แล้วก็มานั่งรอครับกับควานสาวของเราวันนี้ใส่ชุดอย่างสวยอย่างเท่เลย ชุดชาวกวย มาทำบุญใส่บาตรในวันนี้นะครับ <laughs> เป็นยังไงครับ
โดนบังคับใส่ค่ะ
<laughs> ขายหน้าพ่ออีกแล้ว ไม่ได้บังคับอยากให้สวยมันทำบุญมันต้องสวยแล้วเราเกิดชาติหน้าเราจะได้สวยๆอีกไง จริงไหม ไม่อยากสวยบ่ ฮะ ไม่อยากไม่อยากสวยใช่ไหม เออดี <laughs> เราไม่พูดครับ เราค่อยมาติดตามอีกนะครับ มีอะไรดีๆคอยรับชมกันเรื่อยๆครับผม คอยติดตามครับ กับข้าวนะครับ อันนี้เสร็จสับเรียบร้อย พร้อมถวายแล้วครับ พระเจ้า พระสงฆ์กำลังพิจารณาภัตตาหารนะครับ นี่นะครับหลังจากวันนี้เราไปทำบุญ วันพระเสร็จกลับมา ถึงบ้านนะครับ ดูพ่อพลายทองคำของเรา เงียบยกมือสวัสดีขอกินเรียบเจอหน้าเจอกล้องไม่ได้ครับทองคำเป็นการยกงวงยกมือ ทำท่าขอกินเลยครับนี่ครับ วันนี้วันพระเราก็ไปทำบุญ กับ เจ้าควานน้อยของเราเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ เอาบุญมาฝาก เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ ก็อย่าลืมทำบุญ กันด้วยนะครับ สิ่งที่อยู่ในจิตในใจของเราก็คือบุญนี่แหละครับ บุญเก่าเรามีเราใช้ไปเราไม่ทำเพิ่มก็ หมดได้เหมือนกันนะครับต้องทำบุญใหม่เพิ่มมาเรื่อยๆนะครับ สั่งสมบุญเราจะได้ มีความสุขกันทั่วหน้า นะครับ อืม ชอบไม้ทองคำกับเรื่องเข้ากล้องครับช่วงนี้ เปิดกล้องไม่ได้ครับ ดูครับ สวัสดีขอกินนี่ เป็นที่หนึ่งกันเลยนะครับ กับพลายทองคำของเรา ก็ มี เอฟ ซี บอกว่า อยากให้เราใส่เสื้อ สีทองทองที่ เอฟ ซี ส่งมาวันหลังจะใส่ให้ดูนะครับ มีโอกาสดีๆก่อนครับจะใส่ ถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ดูครับ จะเป็นอย่างไรนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านทุกคนด้วยครับที่ได้ส่งของมาให้กับเราครอบครัวพลายทองคำนะครับ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างมากๆนะครับ ที่ มีน้ำใจ เอื้อเฟื้อต่อครอบครัวของเราครับขอให้ทุกท่านทุกคน จงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะครับ วันนี้อากาศครึ้มทั้งวันครับอบอ้าวเหมือนฝนจะตกแต่ไม่ตกสักทีครับ ดูหญ้าของเราครับหลังจากฝนไม่ตกมานานแล้วก็เริ่มจะเหี่ยวแห้ง ลงทุกวันทุกวันแล้วนะครับ ไม่รู้จะทำยังไงครับ เป็นเรื่องของธรรมชาติ ดูครับท่ายืนนิ่งฟังครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับกับช่องเราครับช่องพลายทองคำฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้กันครับก่อนจากกันก็ขอให้ร่ำขอให้รวย คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมพรปรารถนาทุกประการนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ